ถ้าตอบว่าคิดถึงเธอแทบใจจะขาด ไม่ต้องรอช้าไปดูกันเลย
อ้าวพวกเรา นี่เลยร็อกสตาร์ตัวพ่อของเมืองไทยพ่อจริงๆนะเพราะมาก่อนใครเลยคนไทยรู้จักร็อกแท้ๆก็จากพี่หรั่งร็อกเคสตราคนนี้แหละครับ เพลงนี้ขึ้นมาปุ๊บโยกหัวกันกระจายหายไปยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยยังหัวฟูนุ่งเกงรัดติ้วอยู่เปล่าไปหากันเลย อันนี้ ร็อกสุราษฎร์ประทะ ร็อกเชียงไฮ้ว่ะ คู่แข่งสมควรมากปัดท้อตะเซฟกับตะโปรดเฮ้ยมีเรื่องมีเรื่องตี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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยกลัวกลัว
อันนี้แกกลัวแล้ว
โอ้ยเฮ้ยขี้โกง
อะไรใครขี้โกงใครทำไม
เธอขี้โกงเพราะว่าขี้โกงน้องเซฟจะพูดให้เสร็จก่อนน้องเซฟจะพูดให้เสร็จก่อน
ตียั่วเถียงไม่ทันเขาแล้วก็โมโหว่าเฮ้ยอ่ะใจเย็นใจเย็นเซฟว่าไง
นี่ คุณใจบอกว่าพูดให้เสร็จก่อน
เออเออเข้าใจ
เธอขี้โกงเพราะว่าเพราะว่าเธอเขย่งเพราะว่าเธอเขย่ง
อ๋อเขาหาว่าตะโปดเขย่งสูงกว่าเขาสง่ากว่าเขาว่างั้นเรื่องแค่นี้
ตัวเล็กกว่าอีก ตัวเล็กกว่าอีก
ตัวเล็กก็ได้ว่ะอ้าวนั่งเอาให้มีเรื่องให้ได้ว่างั้นเฮ้ยถือว่านายสองคนกวนประสาทพอๆกันแหละไปหาหรั่งร็อกเคสตร้ากันได้แล้ว ลืมแร่มาจากไหนวะ เฮ้ยพอแล้วแยกกันเถอะไม่งั้นมีเรื่องแน่ เอางี้ก่อนมาหาใครวันนี้
หรั่งร้องเพชรต้า หรั่งร้องเพชรต้า
เฮ้ยเพชร
พูดถูกแล้วพูดถูกแล้ว
แม่เถียง
ลุงเพชรต้า เพชรต้ามั่วมั่ว
เฮ้ยจอกวนทั้งคู่เลยพอแล้วเอาลูกไปแล้วไปหาเดี๋ยวนี้นี่มันอย่างงี้
เขาเป็นผู้หญิง
เฮ้ย เขาไว้ผมยาว
ผู้ชายผู้หญิงหลังผู้ชายเธอมั่ว
เฮ้ยคู่นี้ยังไงเนี่ยจะมีเรื่องกันตลอดเลยไปหาหรั่งร็อกเคสตร้ากันได้แล้วเขาอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยเดิน เดินไม่เร็วเลย ครับรู้จักวงร็อกเคสตราไหมครับ
อ๋อ Lucky Music แน่นอนลองดู Lucky Music แน่นอนลองดู
ลัคกี้มิวสิกอะไรล่ะพี่พี่บอกอะไรเด็กผมเนี่ยฮะร้านเครื่องดนตรีเข้าเข้านักดนตรีกับเครื่องดนตรีลุยเข้าไปเลยเออทางนี้เปิดดีเว้ยเฮ้ย
ร้านจีนนี่ ร้านจีน ครับ
อ่าสวัสดีครับมาหาใครครับ
เฮ้ยคนนี้ไม่ใช่หรอ
มาหาพี่หรั่งร็อกเคสตราครับ
เหรอพี่หลงเหรอโอ้ยไม่ใช่หรอคนนี้ใช่หรอ
เฮ้ยอยู่ในนั้นเหรอ
ใช่หรอ
ใช่ไหมใช่ไหม เออไม่ใช่เขาไปซื้อกีตาร์ไปหาต่อ เฮ้ยเฮ้ยให้มาหาหลังกีตาร์ไม่ได้ขโมยของย่องทำไมไม่มีพิรุธนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรจะเซฟอะไร
แผ่นแผ่นดินมันจะแตกแผ่นดินมันจะแตก
เฮ้ยธรณีจะสูบเด็กฉัน ขนมก็แตกเฉยๆพูดซะตกใจ
สองพันสิบสองโลกแตกแล้วเนี่ย
ยังไปหาหลังเถอะไปแล้วพอเจอกับ